สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนานะ Channel กินอีกแล้วนะครับ ก็ขอโทษที่หายไปนานเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำภารกิจรับเฟิร์กตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันเลยนะครับ โอเคไปดูกันเลย โอเคนะครับ นี่คือกิจกรรมที่เราจะมาสอนในวันนี้ก็คือกิจกรรมเฟิร์กใหม่ Restock นะครับ ก็เรามาดูของรางวัลหลักๆกันเลย ก็จะมีเฟิร์กตัวที่เราจะมาสอนกันแล้วนะครับ แล้วก็ skin ปืน HG40 ในระดับสีเขียวนะครับ ไปดูวิธีการทำกิจกรรมกันเลย ขว้างระเบิดควัน 8 ครั้งใน MP ก็คือให้เราขว้างระเบิดควันตัวนี้นะครับ ให้ครบ 8 ครั้ง ซึ่งถ้าเราทำ quest นี้นะครับ แนะนำให้ใส่เฟิร์กสีแดงเพิ่มระเบิดตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ จะทำให้เรามีระเบิดถึง 2 ลูกใน 1 ครั้งนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ C 200C แล้วก็แต้ม Battle Pass 1,000 แต้มนะครับ ต่อไปนะครับปาระเบิดน้ำแข็ง slow 5 ครั้งใน MP ก็คือระเบิดน้ำแข็งตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ในร้านค้า C เลยนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะเป็น skin ระเบิดแฟลชในระดับสีเขียวนะครับ แล้วก็แต้ม Battle Pass 2,000 แต้มนะครับ ต่อไปนะครับฆ่าผู้เล่น 30 คนในขณะใส่เฟิร์กสีฟ้า Tactical Mask นะครับ นั่นก็คือเฟิร์กตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ใส่แล้วก็ฆ่าผู้เล่นตามปกติได้เลยนะครับเท่านี้ quest ก็จบแล้วเนาะ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรอัปเกรดอุปกรณ์ในระดับสีม่วง 10 ใบนะครับ แล้วก็แต้ม Battle Pass 3,000 แต้มนะครับ ต่อไปนะครับฆ่าผู้เล่น 5 คนด้วยขวานปลานะครับ ก็เราก็ใช้ขวานปลาตัวนี้นะครับ ในการฆ่าผู้เล่น 5 คน ซึ่งก็มีความยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ในการเล็งขวานตัวนี้เนาะก็นั่นแหละครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะเป็น skin ปืน UL 736 ในระดับสีเขียวนะครับ แล้วก็แต้ม Battle Pass 4,000 แต้มนะครับ ต่อไปนะครับทำลาย Score Streak 3 ครั้งด้วยระเบิด EMP ก็เราก็ใช้ระเบิดตัวนี้นะครับ ในการทำลาย score streak ของศัตรูผมแนะนำให้ทำลายป้อมปืนนะครับทำลายง่ายหน่อยนึงเนาะ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเฟิร์กตัวใหม่นะครับ แล้วก็แต้ม Battle Pass 5,000 แต้มนะครับ ต่อไปนะครับฆ่า 10 คนด้วยขวานปลาในขณะใส่เฟิร์กสีแดงนะครับ ก็ให้เราฆ่าคนด้วยขวานปลาตัวเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่เฟิร์กสีแดงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะได้เป็น skin ปืน HG40 ในระดับสีเขียวนะครับ แล้วก็แต้ม Battle Pass 6,000 แต้มนะครับ ก็เท่านี้ก็เป็นการจบ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนทำ quest ในครั้งนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม donate เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
อย่ารั้งเอาไว้คนที่หมดรักอยากขอให้รักกลับมาเป็นเหมือนเก่า อย่าหวังให้รักเมื่อเธอไป กับเขาอย่าเก็บไว้น้ำตาให้มันไหล อย่ารั้งเอาไว้คนที่หมดรักอย่าท้อให้รักกลับมาเป็นเหมือนเก่า อย่าหวังให้รักเมื่อเธอไป กับเขาอย่าเก็บไว้น้ำตาให้มันไหล